คือตอนแรกอยู่อเมริกาตอนนี้ อยู่ๆก็กระโดดปึ้งมากัมพูชาคือ
จริงๆอะไข้หวัดนกอะมันมีการรายงานเป็นรอบๆอยู่แล้ว มีเคสอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าที่ striking ก็คือกัมพูชากับอเมริกาเนี่ยรอบนี้มันเกิดการระบาดที่ใกล้เคียงกันและดันมีคนเสียชีวิต อาการก็คือจะแบบไข้ไอเหนื่อย แล้วก็ลงปอดอย่างรวดเร็วเลยคล้ายๆซาร์คล้ายๆคล้ายๆโควิดอะแต่ว่าการรักษาก็คือใช้โอเซลทามิเวียเหมือนกัน มัน H5N1 เนี่ยในสายพันธุ์ที่ระบาดในกัมพูชากับสายพันธุ์ที่ระบาดใน อเมริกา มันเป็นคนละสายพันธุ์กัน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือไอ้ไข้หวัดนกเนี่ย H5N1 เนี่ยยังไม่มีการรายงานว่าติดคนสู่คน ก็คือติดจากสัตว์ปีกสู่คนเท่านั้นคือในคนที่
อืม
ได้รับเชื้อมาเนี่ยคือมีการสัมผัสกับสัตว์ปีกที่ป่วยไก่ที่ป่วยไปกินมันไปเลี้ยงมันอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ตอนนี้คือไข้หวัดนกอ่ะมันก็อยู่กับสัตว์ปีกถูกไหม
ใช่ มันคือปกติไอเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันก็จะมีแบบแบ่งเป็นสายพันธุ์ A B C อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อีสายพันธุ์ A เนี่ยมันดันมี ส่วนหนึ่งที่เป็น H5N1 ที่มันอยู่ในนกในสัตว์ปีกไงแล้วมันก็มีการแพร่จากนกสู่คนได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าไข้หวัดนกอะคือ subset ของไข้หวัดใหญ่เหรอ
ใช่ใช่กับของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เออดังนั้นเนี่ยก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ปีกแล้วก็ต้องควบคุมโรคให้แบบสงบให้เร็วที่สุดเพราะว่ายิ่งพอมีคนเป็นเยอะๆอ่ะก็นึกออกว่าเวลาไวรัสอ่ะมันมีการติดจากสิ่งหนึ่งไปอยู่สิ่งหนึ่งแล้วมันมีการเพิ่มจำนวนเวลามันเพิ่มจำนวนเนี่ยไอไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ที่เป็น H5N1 เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าธรรมชาติของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A มันมี mutation เก่งเขาเรียกว่ามันมี antigenic shift เออดังนั้นเนี่ยใครจะไปรู้อะว่าพอแพร่ไปเรื่อยๆแล้วพอจำนวนคนที่เป็นมันเยอะๆอะมันอาจจะมีการแพร่คนสู่คนก็ได้
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่แพร่คนสู่คนนั้นหายนะเลย เพราะว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะมันไม่ได้ลดการแพร่เชื้อไข้หวัดนก อย่าไปอยู่ใกล้สัตว์ที่มันดูป่วยอะแล้วก็ถ้าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์สี่สายพันธุ์ได้ก็ให้ไปฉีด เพราะมันก็มีรายงานแหละว่ามันลดความรุนแรง แต่ว่าวัคซีนจำเพาะของ H5N1 อ่ะ มันยังไม่ออกมา มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอ่ะหลังยุคโควิดอ่ะ
อืมอืม
ตลกดีอ่ะแปลกดีของบริษัทโมเดอร์นาเป็น mRNA เหมือนกัน กำลังรออ่านอยู่
จำได้ว่าสมัยเราเด็กมันเคยช่วงหนึ่งแบบ ไข้หวัดนกระบาดแล้วแบบมันเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็เงียบไปปะตอนนี้เงียบไปนี่มันไม่มีมันหายไปหรอหรือว่า
ก็คือจำนวนผู้ป่วยลดลง แล้วก็มีการรักษาด้วยโอเซลทามิเวีย
อ๋อจำนวนผู้ป่วยลดลง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มียาใหม่อ่ะเป็นบาล็อกซาเวียอะไรอย่างเงี้ยซึ่งราคามันก็แพงอ่ะ
ไม่เคยเจอปะ
ไข้หวัดนกเหรอไม่เคย
เออ เออ
โอเค
เนี่ยค่ะ
เจอมาหมดอ่ะโควิดก็รักษาอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
เมอร์สก็รักษาอยู่แล้ว
โรคหลัก อืม อืม
เออซาร์สก็เคยเจอแล้วไอเนี้ยพวกเนี้ยเป็นไวรัสไข้หวัด ที่ลงปอดได้แล้วก็เสียชีวิตได้ก็ดูมาหมดแล้ว
อืม
เหลือไข้หวัดนกเนี่ยอย่าเจอเลย
อย่าเจอขอร้องเพราะว่าอะไรอยู่กลางเมือง